สวัสดีค่ะ ดิฉันมธุรส ชัยรัตน์นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักกับ เจ ซี Shop นะคะ ที่ที่ทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของรายจ่ายนะคะกลับคืนมาเป็นรายรับได้นะคะ อย่างชาญฉลาดนะคะ ดูนะคะสินค้าที่มีอยู่ใน เจ ซี Shop เราเนี่ย แต่ละตัวนะคะ แต่ละสินค้าก็เป็นสินค้าที่เราสามารถซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือเวลาเราซื้อที่ เจ ซี Shop นะคะ เราก็จะมีตัวนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ราคาก็ไม่แตกต่างนะคะ จากที่อื่น แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือที่ พี วี นะคะ ทันทีที่เราซื้อที่นี่เนี่ย เราก็จะมี พี วี เพื่อสะสมแต้มนะคะ กลับมารับกลับคืนมาเป็นโบนัสให้กับเรานะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากรายจ่ายของเราทุกๆรายจ่ายนะคะ มาด้านนี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าชีวิตเราจะต้องดื่มน้ำนะคะสำหรับ เจ ซี Shop ของเรานะคะ ก็มีน้ำทุกยี่ห้อที่เราเคยซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิงห์ตัวนี้นะคะ เราก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ จอยมาร์ทอันนี้ก็ดื่มทุกคนดื่มน้ำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจากที่เราจะต้องไปซื้อที่อื่น เราก็มาซื้อที่นี่ เราก็จะได้รายได้มาด้วย อย่างโยเกิร์ตดัชชี่อ่าเห็นไหมคะเพื่อนๆ โยเกิร์ตดัชชี่นะคะ เป็นโยเกิร์ตที่เราก็หาซื้อทานได้ทั่วไปแต่เราก็มาซื้อที่นี่ได้ หรือจะเป็นนมเปรี้ยวดัชมิลนะคะ เป็นสินค้าหลากหลายนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ชอบดื่มเบียร์ เราก็มีเบียร์นะคะ ทุกยี่ห้อจำหน่ายที่นี่นะคะ สินค้าแต่ละตัวมีเหมือนกับห้างทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปลี่ยนแนวคิดนะคะ มาซื้อสินค้าที่นี่กับ Join and Coin หรือว่า เจ ซี Shop เรานะคะ ก็สามารถรับรายได้คืนเข้ากระเป๋าของเรานะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เข้ามาจอยกับธุรกิจ Join and Coin มากๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ย่อมเป็นบทพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่า บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ในอันที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย ให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ดังจะเห็นได้จากอัตราการเติบโต และการพัฒนาปัจจัยต่างๆ ที่เป็นเครื่องมือช่วยส่งเสริมให้สมาชิกสามารถทำธุรกิจ และเพิ่มศักยภาพขององค์กรให้ตรงตามความต้องการอย่างแท้จริง และสะดวกสบายไปพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็น สินค้าคุณภาพในชีวิตประจำวันมากมายหลากหลาย เป็นอันดับหนึ่งของธุรกิจขายตรงนับหมื่นรายการจากบริษัทพันธมิตร ที่เล็งเห็นถึงผลประกอบการที่ประสบความสำเร็จจากระบบที่ได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สมาชิกสามารถเปลี่ยนทุกรายจ่ายให้เป็นรายรับได้ทุกที่ทุกเวลา การจัดทำเว็บไซต์และการทำธุรกรรมออนไลน์ รวมทั้งระบบ e-wallet หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ที่ช่วยให้คุณจับจ่าย พร้อมทำธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการ ช่องทางการจับจ่ายกับร้านขายตรงสะดวกซื้อจอยมาร์ท ซึ่งมีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศไทย รวมทั้งสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ในรอบปีที่ผ่านมาที่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดน่าน และสาขาเดอะมอลล์งามวงวาน รวมถึงแฟรนไชส์ร้านขายตรงสะดวกซื้ออีกมากมาย ที่เป็นการร่วมดำเนินธุรกิจ ระหว่างบริษัทกับสมาชิก อีกทั้งยังก้าวไปสู่ตลาดสากลอย่างแท้จริง แห่งแรกที่ประเทศมาเลเซีย พร้อมการดำเนินการเปิดสาขาต่างประเทศที่ประเทศลาว และกัมพูชา ซึ่งจะสามารถเริ่มดำเนินกิจการได้ในเวลาไม่นานนี้ Joy and Coin อาชีพที่เป็นไปได้ ทำง่ายและมั่นคง
พี่น้องที่รักครับ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอไปพร้อมๆกันนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันเป็นเรื่องจริงของชีวิตถ้าวันนี้สิ่งที่ผมจะถ่ายทอดนิดเดียวเนี่ยสามารถทำให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ มีคนอยากฟังไหมครับไหนขอดูมือหน่อยนะ ถ้าเกินครึ่งผมจะพูดครับ พวกเรานับหน่อยครับถึงครึ่งไหมครับเอามือลงครับญาติเล่านะครับ ได้ไหมครับ เอานิดเดียวครับอ่าไปอย่างรวดเร็ว นะครับก่อนจะเข้าเรื่อง วันนี้เรากำลังตามหาเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับผมกำลังผมชอบพูดเรื่องเงินเพราะว่าผมชอบเงินวันนี้คนมีเงินเยอะบางคนไม่มีเวลาใช้เงิน บางคนมีเงินน้อย ไม่ใช่น้อยธรรมดาครับน้อย เอา น้อยมากไงน้อย บางคนมีเงินน้อยมากแต่เวลาเยอะๆไอ้พวกที่มึงจะไปไหนกูจะไปเดินฆ่าเวลาหน่อยเพราะว่ากูไม่รู้จะไปทำอะไร เนี่ยเดินฆ่าเวลาครับมีเงินน้อยบางคนมีเงินมีเวลามีความมั่นคงในชีวิตเขาเรียกว่ามีความสมดุลทางชีวิตถ้าเลือกได้ระหว่างข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเอาข้อไหนครับ ไหนเอาข้อสามส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว อ่าแล้วก็มีความเข้าใจด้านนี้ หรือว่าคุณต้องเข้าใจเรื่องคำว่าธุรกิจเครือข่าย วันนี้เนี่ย ที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้เพราะ เจ แอนด์ ซี หรือ Join and Coin เนี่ยเขาเคยมอบสิ่งดีๆให้สปอนเซอร์หลักใหญ่ ที่หาเงินให้ผมใช้ทุกวันทุกวันเดือนละไม่ต่ำกว่า สามสี่ แสนทุกวันเนี่ย ได้จากธุรกิจนี้ได้จากงานตัวนี้ ถ้าคนไหนฟังเข้าใจหรือตั้งใจฟังเข้าใจถ้าได้อย่างผมเนี่ยดีไหมครับ เอาโอเคครับ งานของเราคือเครือข่ายนี้ลงทุนน้อยครับไม่มีความเสี่ยงนะครับไม่มีความเสี่ยงแล้วก็ที่สำคัญยุติธรรมด้วยเปิดตลาดได้ทุกที่ อยู่ทุกพื้นที่ครับเครือข่ายมีอิสรภาพมีความมั่นคงในชีวิตไม่มีเจ้านายใครชอบงานมีเจ้านายยกมือ ใครชอบงานอิสระยกมือ ใครชอบเป็นตัวของตัวเองยกมือใครชอบแก้ผ้าในห้องน้ำยกมือ ใครไม่แก้ผ้าบางวันนี้มันก็พูดบ้าๆนะ เอามาดูกันต่อ รายได้มากใครชอบรายได้มากยกมือ เออรายได้มากที่ทำการสร้างฝันให้เป็นจริงใครที่ไม่เคยฝันยกมือ แสดงว่าทุกคนมีความฝันหมด อ่านพร้อมกันครับวัยรุ่น โอ้โห นักศึกษามหาลัยมาด้วยนะเขินนะมันเนี่ย นักศึกษามหาลัยขอนแก่นใช่ไหมครับได้ยินข่าวอ่ะมหาลัยขอนแก่นครับไหนครับ โอ้โหปรบมือให้มหาลัยขอนแก่นหน่อยแล้วแล้วเนี่ยมหาลัยไหนเนี่ย ฮะ โรงเรียนเหรอ โรงเรียนไหนครับ โอ้โหผมให้บัวใหญ่หน่อยมายังไงเนี่ยบัวใหญ่ เออ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความฝันครับ อ้าว ส่วนใหญ่เขาก็ฝันอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละใครฝันอยากได้เงินบ้าง ลองพูดคำว่าเงินดังๆครับเงินจะวิ่งเข้าหาคุณเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เราชอบ เราอยากได้ เรารัก เราหน้า อยากได้เงิน เราก็อยากได้รถด้วย ใครอยากได้รถ บี เอ็ม ยกมือ เดี๋ยวแจกดีไหมวันนี้ บ้านหลังหรูๆนี่คือความฝันครับ นี่คือสิ่งที่ผมเคยฝันและผมได้แล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นความฝันต่างๆแล้วก็ ไม่ใช่ฝันอยากจะขี่หลังกันนะครับอันเนี้ย เขาเรียกฝันอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นครับ เห็นภาพแบบเนี้ยนี่อิสรภาพอยากให้เขาฝันอยากจะขี่หลังกันมันไม่ใช่นะครับ ไอ้อย่างเงี้ยท่านไม่ต้องไปหาอะไรมากก็ไปขี่กันเลยนะเย็นเนี้ยกลับไปนะ ฝันอยากจะมีครอบครัวอบอุ่น ฝันอยากจะเที่ยวต่างประเทศ ใครที่ยังไม่เคยเที่ยวต่างประเทศยกมือ ถ้าเกิดว่าสิ่งผมนำเสนอ นำพาท่านทั้งหมดเนี่ย ไปเที่ยวต่างประเทศฟรีด้วยกันสิ้นปีนี้ดีไหมครับ เอาไหมครับ เอาส่งเสียงแล้ว เออเอามาดูกันต่อ ฝันเราใหญ่ไง วันนี้ทุกคนฝันใหญ่ รู้ไหมทำไมฝันเราไม่เป็นจริงสักทีเพราะอะไรครับรายได้น้อย ไม่ใช่น้อยธรรมดาครับน้อย มันน้อยมากฝันเราอยากจะได้รถได้บ้านได้เงินได้อะไรเยอะแยะแต่รายได้น้อยเราจะฝันเป็นจริงได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นได้มีอยู่สองอย่างครับหนึ่งลดความฝันให้เล็กลง สองเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นถ้าเลือกได้ระหว่างหนึ่งกับสองเอาแบบไหนครับ เออเพิ่มรายได้ วันนี้ถือว่ามาถ่ายทอดกัน ท่านไม่ต้องไปอ่านหนังสือเล่มนี้เราผมอ่านมาหมดแล้วครับผมรู้ว่าหนังสือเล่มนี้ข้อดีมันอยู่ตรงไหนสรุปง่ายๆรายได้ของคนบนโลกนี้มีอยู่สี่ทางทางที่หนึ่งคือ employee ว่าลูกจ้างกลุ่มคนที่รับเงินเดือนฝั่งที่สองคือ self employee แปลว่าเจ้าของงาน ฝั่งสีแดงเป็นฝั่งที่ต้องทำงานครับถึงจะมีรายได้ active income นะ ฝั่งสีน้ำเงิน business owner เจ้าของระบบ I investor นักลงทุนซื้อหุ้นบัตรดอกเบี้ยสร้างอพาร์ตเมนต์ฝั่งสีน้ำเงินไม่ต้องทำงานก็มีรายได้ถ้าเลือกได้ระหว่างแดงกับน้ำเงินเอาแบบไหน เอาถ้าเอาน้ำเงินถ้าเกิดธุรกิจของเราใช้เวลาเพียงหกเดือนถึงหนึ่งปีดีไหมครับ ใช้ได้ตั้งแต่ตอนเรียนก็ทำได้ครับใช้เวลาเพียงหกเดือนถึงหนึ่งปีไม่ต้องรอยี่สิบปีมาดูกันต่อครับไปอย่างรวดเร็วนะครับ ที่นี่จดเป็นบริษัทที่สามสิบสองของประเทศนะครับแล้วก็ทีมงานจดทะเบียนเป็น ไบนารี่ เป็นอันดับหนึ่งของโลกครับที่ใช้แผนการตลาดอันดับหนึ่งของโลกณปัจจุบันนี้นะครับเราถือว่าเป็นบริษัทที่มีความมาตรฐานสูงมากเพราะว่าสโลแกนง่ายๆของเราครับทำง่าย ได้จริงและมั่นคง ทำง่ายยังไงครับลงทุนน้อยครั้งเดียว ได้จริงยังไงครับทำวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้โอนนะครับไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์ไม่ต้องรอเป็นเดือนมั่นคงยังไงครับสามารถเกษียณได้ หยุดก็ยังมีรายได้ผมทดลองหยุดมาแล้วครับพอผมเป็น president เนี่ยผมทดลองหยุดมาแล้วนะฮะ ไม่เคยมีเดือนไหนนะครับที่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทผมปิดโทรศัพท์ไม่รับสายใครเลยยังได้เดือนละแสนแสดงว่าธุรกิจนี้มั่นคงไหมครับ และที่สำคัญ ไม่มีการต่ออายุสมาชิกอ่าถือว่าธุรกิจที่มีความมั่นคงสูงมากเรามาดูกันต่อครับ สิ่งที่แตกต่างครับวันนี้ ที่นี่เขาเรียกว่าสมัครครั้งเดียวเขาเรียกว่าสมัคร member member คือรหัสสมาชิกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปสมัครหลายครั้งครับครั้งเดียวและข้อสองครับท่านต้องมีบัตรประชาชนท่านต้องเป็นคน ไทยไม่งั้นต้องมีพาสปอร์ตครับถึงจะสมัครได้ใครที่ยังไม่มีบัตรยกมือ อายุยังไม่ถึงต้องเอาใบสูติบัตรมาครับ เลขบัตรเลขประชาชนของท่านนี่ครับข้อสองก็คือบัตรสาม พอมีรหัสเสร็จท่านต้องไปเปิดบัญชี กับแบงก์กรุงเทพหรือไทยพาณิชย์ท่านเคยได้ยินแบงก์กรุงเทพไหมครับใครเคยใช้บริการบ้างครับ ใครเคยใช้บริการแบงก์ไทยพาณิชย์บ้างครับ สองแบงก์นี้มั่นคงไหมครับ สองแบงก์นี้เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับบริษัท Joy and Coin ครับถึงได้ทำบัตรสมาชิกรูปโฉมใหม่ขึ้นมาเป็นบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยเป็นนวัตกรรมใหม่หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับปรบมือให้กับ Joy and Coin นะ ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงโดดเด่นสูงมากเดินเข้าธนาคารเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกันแล้วนะครับถ้ามาจาก Joy and Coin เนี่ยเขาจะบอกอ๋อสุดยอดยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรอ่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่มีความมาตรฐานสูง ใครที่มีรหัสสมาชิกแล้วเมื่อไหร่ที่ท่านซื้อสินค้าครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนท่านจะกลายเป็น Gold Distributor หรือผู้จำหน่ายระดับทองผู้จำหน่ายระดับทองท่านสามารถทำสายงานสองสายงานครับ สร้างสองสายเท่านั้นเองหรือวันนี้เรากำลัง เป็นเจ้าของเครือข่าย เราสร้างเครือข่ายโดยการหาเครือข่ายเราเพียงสองท่าน สำหรับคนที่ต้องการอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากจะมีสุขภาพดีอยากจะใช้สินค้าฟรีอยากจะ ร่วมกับกิจกรรมอะไรต่างๆที่เราจัดขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจของเราหาคนเพียงสองคนเท่านั้นเองครับที่อยากจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตใครที่ไม่มีเพื่อนถึงสองคนยกมือ ใครที่ไม่มีคนคบ ใครที่มาคนเดียววันนี้เอามีไหม เอา สร้างสองสายครับดูนะ ซ้ายมาหนึ่งนะครับขวามาหนึ่งหมดเงื่อนไขเราแล้วครับ หน้าที่ของเราสร้างสองสายเมื่อนายกอไก่ก็ซื้อสินค้าเหมือนกันกับเรานี่แหละสะสมเมื่อไหร่เป็นโกซ้ายโกขวาเนี่ยเขาเรียกตำแหน่ง Gold Distributor ครบ สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนเขาเรียกว่าคะแนนครับเท่ากับว่าเรามีซ้ายหนึ่งมีขวาหนึ่งพรุ่งนี้จ่าย หนึ่งพัน ครับปรบมือให้ หนึ่งพัน แรกครับ โอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านเลย นี่เป็นเครือข่ายนวัตกรรมใหม่อย่างแท้จริง และที่สำคัญ หมดหน้าที่หน้าที่ต่อไปคือหน้าที่ของกอไก่ครับกอไก่เข้ามาเรียนรู้ที่นี่เขามีโรงเรียนสอนนะครับมหาลัยนี่เป็นมหาลัยสอนเศรษฐีเขาเรียกสอนเศรษฐีใครอยากเรียนเข้ามาเรียนครับอยากเรียนเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้มีคอร์สเมื่อไหร่ก็เข้ามาเรียนได้มีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งกอไก่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับอัตโนมัติ ขอไข่เช่นเดียวกันครับเขาทำเพื่อเขาหรือทำเพื่อเราครับคิดว่า คิดว่าขอไข่ทำเพื่อเขาเองหรือทำเพื่อเราครับ ขอไข่ก็ได้ หนึ่งพัน เหมือนเราตอนแรกในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มหน้าที่หนึ่งหน้าที่เป็นกองเชียร์ครับ หน้าที่กองเชียร์ก็คือถ้าเกิดมีคนถามเราอยู่ข้างล่างนี่หรือมีคนโทรมาถามเป็นยังไงบ้างเธอได้ยินข่าวว่าเธอไปทำงานตัวนี้แล้วจะเป็นยังไงได้ยินข่าวว่าไปสมัครสมาชิกที่นั่นซื้อของกินของใช้ร้านสะดวกซื้อจอยมาร์ทมีทุกอย่างเลยเป็นหมื่นๆรายการแล้วเขาบอกว่ามันเป็นยังไงบ้างของเธอที่ทำอยู่ตอนเนี้ยให้พูดสามคำพอไม่ต้องพูดมากกว่านี้ครับ ดีมากเอาเลยสุดยอดพูดได้ไหม ถ้าพูดได้แสดงว่าทำได้ ลองพูดคำว่าดีมากสิ เอาเลยสิ เอาสุดยอดสิ เอาพูดสามคำสิ เอาทำไมสอนง่ายจังเลย แสดงว่ามีโอกาสทำง่าย พอมีซ้ายสองขวาสองเนี่ยเราไม่ได้ทำนะครับแต่องค์กรฝั่งซ้ายสองขวาสองจับคู่ด้วย วันต่อมารับด้วยครับ สองพัน บาทไม่ได้ทำก็ได้ด้วยดีใจหรือเสียใจครับ จะไม่ปรบมือให้แผนการตลาดยอดเยี่ยมของเราหรอครับ นี่คือแผนที่รวดเร็วที่สุดณปัจจุบันนี้ทุกคนต่างทำหน้าที่แค่ สองข้อ หนึ่ง ทำให้ตัวเองเป็นโกมีรหัสสมาชิกสองหาคน สองคนที่ต้องการใช้บริโภคสินค้า สบู่ยาสีฟันเต็มไปหมดเลยใครเดินเข้าห้างจอยมาร์ทของเราแล้วมั่งยกมือ ใครยังไม่เคยเดินเข้าเมื่อกี้นี้ เหมือนห้างอื่นไหมครับเหมือนร้านอื่นไหม เหมือนร้านสะดวกซื้อที่อื่นไหม เหมือนไหมครับสินค้าเดียวกันเหมือนกันแต่ต่างกันอยู่ที่การจ่ายผลตอบแทนคืนครับที่อื่นไม่คืนที่นี่คืนพรบก็มีขาย ซื้อพรบที่อื่นไม่มีคะแนนที่นี่มีคะแนนมีเงินปันผลดีไหมครับ ต่างคนต่างทำครับเห็นไหมฮะ เราก็เป็นกองเชียร์อย่างเดิม ซ้ายสี่ขวาสี่จับคู่ได้สี่คู่วันต่อมารับอีก สี่พัน บาท ไม่ได้ทำก็ได้ด้วยดีใจไหมครับ นานๆเข้าคิดว่าคนมากขึ้นหรือน้อยลงครับ คนมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะซ้ายมาแปดขวามาห้าเอาข้างน้อยไปจับข้างมากข้างซ้ายคือแปดข้างขวาคือห้าห้าไปจับคู่กับแปดรับไปก่อนห้าพัน รับไปแล้วครับท่านได้กำไรไปแล้วล่ะครับจากการซื้อของแต่ยังไม่หยุดจ่ายครับแผนการตลาดออกแบบมาสุดยอดมาก แล้วก็ทีมคันครับจากแปดจับไปห้าเหลือสามเก็บไว้ครับฝั่งซ้ายฝั่งขวามาอีกจากใครก็ไม่รู้ล่ะแนะนำกันมาสร้างเครือข่ายหรือว่าซื้อของบริโภคสินค้าทุกอย่าง อ้าวมีซ้ายสามขวาสามครับเขากำหนด พี วี ออกมานะครับจับคู่ได้สามคู่รับ สามพัน บาทรับอย่างนี้ไปเรื่อยๆจ่ายสูงสุดต่อวันต่อรอบอยู่ที่วันละสิบห้าคู่หรือวันละ หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทต่อวันและที่สำคัญหนึ่งในนั้นมีคนชื่ออิสรภาพมั่นคงแจมกับเขาไปด้วย ดีไหมครับ วันละ หมื่นห้าพัน หรือเดือนละ สี่แสนห้าหมื่น ครับพอใช้ไหมครับ ถ้าไม่พอก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดหน่อยนะครับเดือนละ สี่แสน เองครับ บางทีพวกเราไม่เคยได้ยินครับ เรียนจบกว่าจะจบมาไปสมัครงานเขาก็บอกแค่สองหมื่น หมื่นแปดหรือหมื่นเดียวหรือเจ็ดพันห้า ไม่เคยได้ยินคำว่าแสนมันอาจจะดูเวอร์นะครับ แต่ว่าองค์กรเนี่ยครับฝั่งนี้มันเกิดขึ้นฝั่งขวามันเกิดขึ้นซ้ายเกิดขวาเกิดนับคะแนนสะสมไปเรื่อยครับเนี่ยครับทั้งซ้ายและขวาครับองค์กรมันมีเยอะนะ ต่างคนต่างซื้อคนหนึ่งซื้ออยู่เชียงใหม่คะแนนมาถึงเราด้วย เครือข่ายเราแนะนำไปซื้ออยู่กรุงเทพคะแนนมาถึงด้วยซื้ออยู่พัทลุงมันถึงด้วยตอนนี้ขยายไปทั่วประเทศแล้วครับ เครือข่ายซื้อจากจังหวัดไหนยิงเข้าหาหมดเพราะว่าเราใช้ระบบ World Wide Link อะ ถือว่าเป็นระบบที่ทันสมัยมากนะครับองค์กรนับสะสมเมื่อไหร่ ถึงหกร้อยซ้ายขวาท่านเป็นผู้จัดการนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการจะมีค่าบริหารรายเดือน จ่ายให้ด้วยครับจากยอด สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาจ่ายให้ท่านหนึ่ง point แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะหนึ่ง point นับสะสมถึง หนึ่งพันแปดร้อย ซ้ายขวาครับเลื่อนมาเป็น director หรือผู้อำนวยการจ่ายให้ท่านสาม point ครับ ไม่เกิน ห้าหมื่น นะ นับสะสมถึง สี่พันสองร้อย ซ้ายขวาเลื่อนมาเป็น President ครับจ่ายให้ท่านเจ็ด point ครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อเดือนรายวันต่างหากรายเดือนต่างหากค่าบริหารอีกต่างหากดีไหมครับแบบนี้ครับ นี่คือธุรกิจที่สามารถเกษียณณปัจจุบันนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้มาผมขึ้นตำแหน่ง President ไปแล้วสามตำแหน่งแล้วครับ ถึงได้กลับมาบอกพี่น้องทางภาคอีสานว่ามันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตกันแล้วแบบเนี้ย แค่พวกเราเปลี่ยนที่บริโภคสินค้าเท่านั้นเองไม่ต้องไปซื้อบิ๊กซีแมคโครโลตัสอันนี้ไม่ใช่คู่แข่งนะครับท่านเลือกเอา ถ้าไปซื้อท่านก็ได้แต่สินค้าแต่ซื้อที่นี่ท่านได้คะแนน มีเงินปันผลเป็นรายวันรายเดือนรายสามเดือนรายปีดีไหมครับแบบนี้ และที่สำคัญ แถมประกันให้ท่านอีก มูลค่าหนึ่งล้านบาทใครอยากได้หนึ่งล้านยกมือ เอาคุณแม่อยากอยากได้อีหลีบ่ อยากได้บ่อยากได้บ่หนึ่งล้านแม่
จ้า
อยากได้บ่ครับ
อยากได้อยู่จ้า
ถ้าอยากได้อีหลีเสียงดังๆครับว่าอยากได้ครับ
อยากได้จ้า
ต้องตายด้วยอุบัติเหตุครับ นี่ครับต้องตายครับถึงจะได้ครับ ประกันอุบัติเหตุครับ แถมให้เลยครับเพราะว่าต่อไปท่านมีเงินท่านก็ไปซื้อรถรถหลายคันก็ขับล่อนขับแน่นไปนู้นจังหวัดนู้นทีจังหวัดนี้ทีเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับได้ตรงนี้ด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นแผนการตลาดที่สุดยอดมากรายเดือนครับจ่ายอีกต่างหากถ้าคนไหนมีความสามารถมาก สามารถทำให้ตัวเองหาสองคนได้ และทำให้เพื่อนของเราที่สองคนนี้หาคนสองคนได้ทำให้เพื่อนเราอีกสี่คนหาคนสองคนได้ก็จะกลายเป็นแปดสิบหก สาม สอง หกสิบสี่จ่ายชั้นลึกถึงสามสิบชั้นลึกจ่ายสามสิบชั้นถ้าคนไหนมีความสามารถทำให้หนึ่งแตกสองได้ลงตัว สามสิบชั้นท่านจะมีรายได้เดือนละ เก้าพัน ล้าน เดือนละ เก้าพัน ล้านพอใช้ไหมครับ นี่คือแผนการตลาดที่ออกแบบมาสุดยอดแต่มันไม่มีใครทำได้ครับ เพราะว่ามันก็ต้องโวโวเวเวมั่งเหมือนข้าวโพดเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างน้อยๆเราได้จาก ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้สัก เก้าหมื่น ดีไหมครับ ตอนนี้มีคนได้เยอะแล้วนะครับไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆเนี่ยมีองค์กรโตไปเองซื้อของกินของใช้ และตัวเองก็ซื้อของกินของใช้บริโภคถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนต่อเดือนเดือนหนึ่งรับ หกเจ็ด หมื่น สำหรับคนที่โตข้างเดียวเขาเรียกว่าโตข้างเดียวก็มีรายได้ครับที่นี่ครับจากแผนรายเดือนกลุ่มคนกลุ่มนี้ผ่านการฝึกมาอย่างโชคโชน ก่อนสำเร็จต้องมีการ เริ่มต้นเสมอถ้าวันนี้เราไม่เริ่มต้นแล้วเมื่อไหร่เราจะประสบความสำเร็จจริงไม่จริง เหมือนเด็กน้อยคนนี้ครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยเห็นใครมีรายได้เดือนเป็นแสน เกิดมาเป็นลูกชาวนา เกิดมาท่ามกลางความไม่พร้อมทางด้านการเงิน แต่ณปัจจุบันพอเขาโตขึ้นมาเขากลายเป็นนักปลุกพลังด้วยเสียงเพลงคนแรกของไทยไปแล้วฮะ